สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ 360 องศา Go Green นะครับในวันศุกร์กับผมกิติพันธ์นุตยกุลนะครับในวันศุกร์ก็หมายถึงว่าการมุ่งสู่เข้าสู่วันสุดสัปดาห์นะครับมนุษย์เรายังดีนะครับมีวันหยุดนะครับแต่ว่าสภาพแวดล้อมโดยเฉพาะสภาพอากาศสุดขั้วนั้นไม่เคยมีวันหยุดนะครับมันยังคงอยู่กับเราครับและเราก็จำเป็นจะต้องปรับตัวแล้วอยู่กับมันให้ได้นะครับวันนี้สภาพอากาศสุดขั้วมีอยู่2ที่ด้วยกันไม่นับเมืองไทยนะครับที่แรก นะครับก็คือเรื่องของมหาสมุทรครับใครที่ชอบนั่งเครื่องบินนะครับไปยุโรปนั้นมั่นใจว่าเวลาดูแผนที่บนเครื่องบินจะต้องเจออะไรบ้างครับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนมหาสมุทรแอตแลนติกและก็ทะเลบอลติกครับ นักวิจัยนะครับจากสหภาพยุโรปครับเขาได้รับทุนวิจัยไปศึกษาสิ่งมีชีวิตใน3น่านน้ำทะเลนี้นะครับเพราะว่าพบว่าอุณหภูมิที่สูงขึ้นทำให้น้ำทะเลนั้น อุ่นขึ้นนั่นก็ทำให้สิ่งมีชีวิตที่นั้นมีความแปรปรวนอยู่ค่อนข้างมากทีเดียวนะครับไปดูกันนะครับโดยเฉพาะในช่วง 40 ปีที่ผ่านมามหาสมุทรแอตแลนติกนั้นมีความเป็นทะเลเขตร้อนมากขึ้นคือมันอุ่นขึ้นนะครับจากจำนวนสัตว์น้ำสายพันธุ์น้ำอุ่นที่เพิ่มมากขึ้นเป็นอย่างมากส่วนทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและทะเลบอลติกนั้นก็พบว่าจำนวนสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่อาศัยอยู่แต่ในน้ำเย็นเท่านั้นมีจำนวนลดลงอย่างน่าตกใจครับนักวิจัยและผู้เชี่ยวชาญได้ใช้ค่าดัชนี CTI หรือว่า Community Temperature Index นะครับเข้าใจง่ายๆก็คือเป็นการใช้ดัชนีวัดค่าความเป็นสังคมของสิ่งมีชีวิตของสัตว์น้ำที่ผูกพันกับสภาวะน้ำอุ่นหรือน้ำเย็นนั่นเองนะครับซึ่งดำเนินการตรวจสอบย้อนหลังไป 40 ปีผ่าน 65 โครงการด้วยกันครับ ที่ทำการสำรวจสายพันธุ์จำนวน 1,817 สายพันธุ์ในน่านน้ำทะเลทั้ง 3 ผลการศึกษาพบว่าสังคมของสิ่งมีชีวิตในน้ำทะเลนั้นนะครับมี 2 ปรากฏการณ์เกิดขึ้นครับ 1. กระบวนการที่สายพันธุ์สัตว์น้ำอุ่นเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากในมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับและกระบวนการลดลงของสายพันธุ์สัตว์ในน้ำเย็นซึ่งเกิดในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและทะเลบอลติกที่ความอุ่นในน้ำทะเลนั้นเกิดขึ้นในอัตราที่รวดเร็วที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับโดยการเพิ่มขึ้นของสัตว์น้ำอุ่นนั้นเป็นการเคลื่อนย้ายจากทะเลอินโดแปซิฟิกครับซึ่งอยู่ทางด้านตะวันออกของทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเดินทางทะลุผ่านมาทางคลองสุเอซนะครับมาอาศัยอยู่ปะปนแล้วก็แข่งกันทำมาหากินนี่นะครับกับสัตว์น้ำสายพันธุ์เดิมทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในห่วงโซ่อาหารและระบบนิเวศเดิมนั่นเองครับส่วนสายพันธุ์สัตว์น้ำเย็นที่ลดลงนั้นเช่น ปลาซาดีนในยุโรปนะครับในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและปลาคอสในทะเลบอลติกกลับกันนะครับคือมีการมันไม่สามารถหนีไปไหนได้ครับเพราะว่ามันอยู่ในน้ำเย็นนะครับจะหนีไปน้ำอุ่นก็ไม่ได้ตัวเองก็อยู่ไม่ได้อีกจำนวนมันเลยลดลงนั่นเองครับทำให้ประชาชนในที่ แถบๆนั้นนะครับที่ประกอบอาชีพประมงนั้นก็จะต้องปรับตัวครับว่าต่อจากนี้จะต้องจับอะไรจับเมื่อไหร่จับมากแค่ไหนนั่นเองนอกนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นหน้าที่ของรัฐนะครับที่จะต้องเข้มงวดในเรื่องของกฎระเบียบการบริหารจัดการโดยการใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อการอนุรักษ์และป้องกันนั่นเองนะครับนี่คือที่3ทะเลในแขบทวีปยุโรปนะครับมาถึงประเทศจีนกันบ้างครับใครว่าสิ่งแวดล้อมผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับไม่เกี่ยวกับสภาวะเศรษฐกิจอันนี้ส่วนตัวผมขอค้านนะครับเพราะว่าจะต้องมาดูข่าวนี้ครับเพราะว่าคลื่นความร้อนที่เกิดในประเทศจีนเนี่ยครับมันกำลังทำให้สภาวะเศรษฐกิจโดยเฉพาะห่วงโซ่อุปทานหรือว่า supply chain นะครับเอาง่ายๆก็คือว่าเวลาเราผลิตของ1ชิ้นเราจะต้องส่งจากจุดกอไก่ไปยังจุดขอไข่จากนั้นประกอบกันเสร็จเป็นชิ้นงานแล้วก็ส่งไปในจุดคอควายอย่างนี้เรียกว่าห่วงโซ่อุปทานนะครับหรือว่า supply chain ครับมาดูกันนะครับว่าความถี่และความร้อนของคลื่นความร้อนที่เกิดขึ้นนะครับมีรุนแรงมากขึ้นตามลำดับนะครับในประเทศจีนทำให้กระทบกับห่วงโซ่อุปทานในภาคอุตสาหกรรมและกระทบเป็นโดมิโนเป็นลูกโซ่นะครับมาที่ค่า GDP ของประเทศด้วยและสุดท้ายแน่นอนครับจีนนี่พี่บิ๊กเบิ้มอยู่นะครับก็จะลามไปทั่วโลกเลยครับทีนี้จากผลการศึกษาพบว่าอุณหภูมิที่สูงขึ้น 4-7 องศาเซลเซียสอาจทำให้ประเทศจีนสูญเสียค่า GDP 3-5% ในปี 2050 ท่านผู้ชมจำได้ไหมครับว่าเป็นปีที่เรากำหนดว่าจะเป็น Net Zero ด้วยนะครับปีนั้นแหละครับโดยคลื่นความร้อนแบบสุดขั้วจะส่งความเสี่ยงโดยตรงนะครับถึงความมั่นคงทางด้านอาหารพลังงานและทรัพยากรของจีนซึ่งเราทราบดีว่าจีนมีความต้องการและอัตราทั้งการอุปโภคและบริโภคที่สูงที่สุดประเทศหนึ่งของโลกและยังไม่นับถึงเรื่องสุขภาพประชาชนนะครับที่จะต้องได้รับผลกระทบทางด้านของโรคฮีทสโตรกหรือว่าโรคลมแดดนะครับมากขึ้นจนนำไปสู่ความพิการแบบถาวรหรือแม้กระทั่งเสียชีวิตได้นะครับในบางกรณีส่วนในภาพรวมของโลกใบนี้ครับเหล่านักวิชาการทางสภาพอากาศเขามาคุยกับทางด้านเศรษฐศาสตร์นะครับมีความเห็นร่วมกันว่าณโลกนะครับในปี 2060 ความสูญเสียทางด้านเศรษฐกิจนั้นจะมีมูลเหตุจากความเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมจะอยู่ระหว่าง 0.6 ถึง 4.6% โดยที่น่าเป็นห่วงก็คือประเทศที่กำลังพัฒนานะครับซึ่งค่อนข้างยากครับที่จะพยากรณ์แต่มีตัวเลขคร่าวๆว่าความสูญเสียทางด้านผลผลิตทางด้านแรงงานอาจสูงหรือมากกว่า 3.3 เท่าของค่าเฉลี่ยโลกในดินแดนแอฟริกาตะวันตกและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างบ้านเรานั่นเองนะครับ ศาสตราจารย์ทางด้านเศรษฐศาสตร์และสิ่งแวดล้อมนะครับกวนดาโบจากมหาวิทยาลัยชิงหัว ให้ข้อมูลว่าผลของคลื่นความร้อนนะครับมีผลต่อแรงงานและผลผลิตทางการเกษตรที่เป็นนกลไกในห่วงโซ่อุปทานจะเป็นไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และจะเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะคู่ค้าในทวีปแอฟริกาที่ยังขาดความสามารถในการปรับตัว แร่ธาตุผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรที่โดนผลกระทบจากคลื่นความร้อนนะครับจากนี้จะถูกบังคับโดยธรรมชาติให้มีการปรับราคาสูงขึ้นอย่างเช่นถั่วเหลืองนะครับใครไม่ทราบต้องทราบไว้เลยนะครับจีนนี่เป็นผู้นำเข้าถั่วเหลืองรายใหญ่ที่สุดในโลกนะครับและมีความเป็นกังวลว่าเป้าหมายในการลดปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้ทันเวลานั้นจะสามารถทำได้สำเร็จหรือไม่แต่รัฐบาลแต่ละประเทศก็ยังคงต้องเดินหน้าทำต่อไปครับตามแผนที่วางไว้ปิดท้ายด้วยข้อมูลที่ว่าตอนนี้มีโอกาสถึง 99% จะเหยียบร้อยแล้วครับที่จะเป็นปีที่โลกนั้นอุ่นที่สุดติด1ใน 5 ตั้งแต่เริ่มมีการบันทึกข้อมูลมาและถึงแม้ เราสามารถควบคุมอุณหภูมิให้สูงไม่เกิน 1.5 องศาเซลเซียสได้ก็จริงในปลายศตวรรษนี้นะครับแต่เราจะยังคงต้องพบกับสภาพความแปรปรวนของอากาศอีกหลายสิบปีต่อไปอยู่ดี นี่ก็เป็นเรื่องของ supply chain นะครับในประเทศจีนแล้วก็ประเทศใหญ่ๆในโลกนะครับมาถึงเรื่องของประเทศไทยกันบ้างนะครับฤดูร้อนปีนี้ค่อนข้างจะเอาหนักเอาการพอสมควรโดยสภาพอากาศนั้นจะร้อนอบอ้าวโดยทั่วไปและมีอากาศร้อนจัดในหลายพื้นที่ครับโดยอุณหภูมิสูงที่สุดจะอยู่ที่ประมาณ 43-44.5 องศาเซลเซียสซึ่งนับจากนี้กลางเดือนมีนาคมจะเข้ารอบร้อนสุด ต้องเน้นอีกทีนะครับร้อนสุดครับของฤดูกาลแล้วนะครับคาดการณ์พื้นที่ที่จะมีความเสี่ยงอากาศร้อนจัดนะครับตามที่ขึ้นอยู่เลยนี่นะครับ 43-44.5 องศาเซลเซียสในหลายพื้นที่ของภาคเหนืออีสานกลางและตะวันออกนะครับ ความร้อนที่เกิดขึ้นนั้นเป็นภัย สภาพอากาศที่ต้องเตือนกันครับเพราะว่าความร้อนส่งผลต่อสุขภาพในหลายๆด้านนะครับจะเป็นมากเป็นน้อยบางท่านนั้นอาจจะแค่ปวดหัวปวดศีรษะนะครับเมื่อยตัวนะครับแต่ว่าบางท่านอาจจะไปไกลถึงโรคลมแดดซึ่งจะต้องระวังนะครับเรื่องของ heat stroke นะครับ จึงเน้นย้ำฤดูร้อนปี 67 นะครับร้อนแรงร้อนนานนะครับหลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีอากาศร้อนจัดเป็นเวลานานๆเตรียมสภาพร่างกายให้พร้อมนะครับเพื่อที่จะเผชิญสภาพอากาศร้อนจัดเอาไว้ด้วยซึ่งเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับว่าฤดูร้อนปีนี้นั้นร้อนกว่าปีที่แล้วและร้อนเร็วโดยอุณหภูมิสูงสุดล่าสุดนะครับต้นเดือนมีนาคมก็พุ่งทะยานแตะ 40-42 องศาเซลเซียสในหลายพื้นที่แล้วนะครับและนี่ก็คือความร้อนนะครับแต่ว่าความร้อนนั้นถ้ามันร้อนมากๆนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกับท่านอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ความร้อนมากๆเวลาเราดูองศาเซลเซียสใช่ไหมครับท่านอธิบดีครับ40
ค่ะ
องศา 44 องศานี่ร้อนแล้วแต่ความรู้สึกท่านอธิบดีบอกจ้อว่ามันเป็นความรู้สึกที่มีความแตกต่างกันอยู่กับตัวเลขของอุณหภูมิในความรู้สึกเป็นแบบนั้น
ค่ะ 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 ที่ผ่านมามีคนพูดถึงว่าประเทศไทยอุณหภูมิ 50 องศา แต่ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่า 50 องศาคืออะไร ก็เดี๋ยวสักครู่นะคะ เราจะมาติดตามค้นหาความจริงว่า 50 องศาที่พูดถึงคืออะไร
และนี่คือข้อแตกต่างนะครับระหว่างอุณหภูมิที่เกิดขึ้นจริงและดัชนีความร้อนนะครับสักครู่กลับมากับท่านกรวีสิทธิชีวภาคครับ